คุณมิจูรุก็คง
โอ้
โศก
เฮ้ย
คุโมะโอโตโคะ
คุณมิจูรุ
<laughs> วาระสุดท้ายมาถึงแล้วคาเมนไรเดอร์ถ้าอยากช่วยสาวน้อยคนนี้จงมาที่ปราสาทใยแมงมุมซะ
แล้วปราสาทใยแมงมุมมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ตั้งใจฟังให้ดีล่ะตรงมาเรื่อยๆตามทางเลยนะเลี้ยวซ้ายที่หัวมุมแรกแล้วก็เลี้ยวขวาตรงแยกที่3อีกทีจากนั้นก็ไปตามทางจนถึงสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางขวาอีกทีตรงไปอีกนิดแล้วมันก็จะอยู่ข้างหน้านั่นแหละเข้าใจหรือเปล่า
เลี้ยวขวา อุ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย หวังว่าคงไปถูกกันนะ
โอ้ยใครจะไปถูกกันเนี่ย
เฮ้ยไอ้พวกงี่เง่าโอ้ยเดี๋ยวข้าจะแฟกซ์แผนที่ไปให้นะ
โอ้มีก็ให้มาแต่แรกก็ดีละ
ทักช้าสาวน้อยไม่รอดแน่
เฮ้ยเข้าใจแล้ว
ไม่ได้นะ RX นี่มันเป็นกับดักอะตื่นเต้นจังเลย
ต้องรอจนกว่าเมคานิกไรเดอร์จะมานะเข้าใจไหม
ใช่ตื่นเต้นมากเลย
แต่ว่ายกโทษให้ด้วยนะครับ คุณลุงรุ่นพี่ยกโทษให้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
RX เดี๋ยวก่อน
มาท้าทายคุโมโอโตโคะเป็นครั้งสุดท้ายงั้นเหรอเนี่ยฮะตอนนี้คาเมนไรเดอร์ก็จบสิ้นแล้วเรียบร้อย
จะเป็นอย่างนั้นเหรอการต่อสู้ไม่รู้ผลจนกว่าจะถึงที่สุดนะ
ไม่หรอก ว่าไงนะ
แกย่อยยับแน่
มาเลี้ยงสับมาเลี้ยงสับตายตายตายซะตายซะเอ้ย
รอผมก่อนนะคุณมิจิรุผมจะต้องช่วยคุณออกมาให้ได้เลย
สมแล้วจะเป็น RX นั่นเนี่ย
แกเป็นใครกันฟะ
ถ้าไปลืมหน้าเขาไปได้
อ๋อคุณลุง
นี่ตบเปรี้ยงเลยใครเป็นลุงแกฮะ
ไงจะว่าเป็นแล้วสมัยอนุบาลนะจำได้ ทำอะไรของแกไปไง เจ็บนะเจ็บไงเจ้าคนที่ชอบหาเรื่องแล้วแกฉันอยู่เรื่อยนะเองนะ
ในที่สุดก็นึกออกจนได้นะ ข้ามีชื่อว่าชนมูลคู่ปล้ำแกตลอดกาลยังไงล่ะ
หน่อย
หน่อยอะไรแต่คราวนี้จะยอมปล่อยแกไปก่อน จัดการคุโมะโอโตโกะให้ได้คนที่เอาชนะแกได้มีแต่ข้าเท่านั้นเอง
ฉันจะไม่มีวันลืมชื่อของแกเด็ดขาดสันชายมูล
จะบ้าเหรอชนมูลต่างหากเลย
แล้วเจอกันนะ
หน่อย
โชคดีนะ
ข้าจะรอแกอยู่ที่นี่ โถ่เอ้ยเจ้า RX นั่นทำอะไรตามใจชอบซะได้อะ
แล้วก็เตอะซีคลอสสองหนบรูใจไม่ดีเลยอะ
ฮะ
แล้วผมแล้วโผล่มาแล้วอันนี้ ทัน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 
นั่นเหรอปราสาทใจแมงมุมน่ะ บรรยากาศต้องค่อยๆย่อง เยอะเลยกลัว กลัวมาก เจอแล้ว โอ้โหเยอะเลยอ่ะ คุณมิจิรุ
ช่วยฉันด้วยขอร้องละ RX
ได้เลยครับอย่าไง
เงาเอ้ยคืนขยับตู้สักนิดแล้วก็ใหญ่ไม่จุลุถอยเนาะ
ไม่ต้องรักข้าขนาดนั้นก็ได้นะ
ข้าไม่สนวิธีการหรอกเว้ย
วาย วาย โอ้
อย่านะ
ไงรุ่นพี่ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย ไง รุ่นพี่
เรียกฉันเหรอ
เฮ้ยจะฆ่าให้หมดเลย
เฮ้ยตอนนี้แหละ RX
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องกลัวนะผมจะปกป้องคุณเอง อย่าเจ้าโทษบ้านนะคุณมิจิรุอย่านะครับคุณมิจิรุตื่นสติเถอะครับ
เราประโยชน์นะตอนนี้มิจิรุกลายเป็นหุ่นเชิดของข้าไปซะแล้ว
ไงช่วยผมด้วยผมกลัวแล้วรุ่นพี่ช่วยผมด้วย
เถอะทำไงดีแล้วเนี่ย
เร็วหน่อยได้ไหมเมคานิกไรเดอร์ชักช้าอยู่ได้
โอ้ย วาย
เวน
ไปฮะ
เอ้ยช่วยชีวิตให้รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยอะ
ไรเดอร์เอ็กเนี่ยไม่ใช่เวลามาห่วงเรื่องแบบนี้นะ
ชีวิตน่ะมีคุณค่าต่างกันด้วยหรือไงเนี่ย
เอ้ย
งานคุณมิจิรุพอแต่ครับผมกลัวแล้วนะครับไง
นี่เฮ้ย
เบาเบา ไง
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันลงนะปล่อยฉันลงเหรอ
เฮ้ยจ้าโอ้ ว้าวว้าทิมเลยโอ้ย โอ้เฮ้ย โอ้ย
ก็จะจุ้ยอีกแล้ว
อ้าวคราวนี้อะไรอีกล่ะฮะไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา แต่ว่ามีฮะ
นะ
คัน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 โถโถ
เฮ้ย เจ้าดิจะมาโอ้ย เจ้า โอ้ย
เยอะ หมื่นเติบเลย
เติบเลยเนาะ
เอารุ่นพี่อย่าไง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  อ๋อเจ็บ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 จังเลยเจ็บเจ็บเจ็บไง
โอ้ยสิขอทำไงดีตัวเองว้า โอ้โห โอ้โห
ไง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 
เดี๋ยวก่อน ข้าจะเป็นคนฝังพวกแกเองตายซะเถอะคาเมนไรเดอร์
ตอนเป็นคนไม่ตายตอนเป็นการ์ตูนจะตายเลยเนี่ยพวกเราอะ
มาแล้ว
มาแล้ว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 
ไรเดอร์จัม
มาเมคานิกไรเดอร์
เฮ้ยรุ่นพี่
ทำใจดีไว้นะการต่อสู้ที่แท้จริงมันต้องต่อจากนี้
เอารุ่นพี่เจ้าคุโมโอโตโคะมันใช้ไอ้นั่นควบคุมเธออยู่นะครับ
โถ ถังทกปีบดีละเชนอิเล็กทริกแฮนเบอร์5ประหยัดไฟลำแสงคลื่นไฟฟ้า อาจูดลำแสงคลื่นไฟฟ้า ซุปเปอร์วันมาแล้ว
คุณมิจิรุ คุณมิจิรุโธ่ หน่อยแน่เจ็บใจนักนี่
นี่เราเก่งขึ้นมาทันทีเลยนี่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 
เอาละที่เหลือฝากแบทเทิลไรเดอร์ด้วยนะพวกเราไม่มีหน้าที่จะรวมตัวกันแล้วละเราต้องไปแล้ว
ไลดอ มา ตึกเข้าให้ ทั่ว จะบัก
เอาละ ดาบ RX นี่ออกมาละฮะเอาไปกินเลย โอ้ย เย้ย เฮ้ยโอ้โหโดนพันไว้แน่นเลยอ่ะ
สีคลาสลูกเตะมหาปลัย ย่า ย่า
นี่ เฮ้ยจ้า รีโว โว
บ้าที่สุดข้าไม่น่าจะแพ้นี่
สำเร็จแล้วเสร็จ
สำเร็จเสร็จแล้ว
ชโยชโย
สวรรค์ร่ำร้องฮะปัตตภีเรียกหานารุคาหรือเปล่าล่ะฮะที่ว่านอกจากพวกเราแล้วยังมีคนที่ใช้ชื่อคาเมนไรเดอร์อีกอะฮะ
อ๋อเหรอ ไม่รู้หรอกไม่รู้
ใครเป็นไรเดอร์ที่แท้จริงกันแน่ เดี๋ยวสตองเกอร์จะสอนให้รู้เอง
ทำใจดีๆไว้นะทำใจดีๆไว้สิ ทำใจดีๆไว้นะครับคุณมิจิรุ โอ้โห
เข้าใจนะโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลย RX
ใช่แล้วล่ะถ้าเธอตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดเธอซะละ
ครับ คุณมิจิรุ คุณมิจิรุ
เอาละ ฉันจัดการเองนี่นะ เดี๋ยวก็
ที่นี่มัน
เหงอ
อ๋อน่ารักจังเลยฮะอุ้ยสเปค
คุณมิจิรุ
ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมจัดการเหล่าร้ายสิ้นซากเสี่ยงชีวิตช่วยคุณเอาไว้นะครับเป็นเพราะผมเองนะ คุณครับคุณคนสวย
แหมคุณนี่เองอะ
ใช่ครับ
คือว่ารุ่นพี่เด็กผมนะเอ้ย
จริงสิ สุขสันต์วันเกิดนะครับผมรู้เรื่องของคุณหมดทุกอย่างแล้วล่ะครับผมให้คุณของขวัญเอาไปเลย
เอ้ยรุ่นพี่เด็กผม
อย่าเกะกะสิ
เด็กผม
หนวกหูนะ
แหมสวยจังเลย
เธอนะเหมาะกับดาวนี้มากเลยนะถึงดาวจริงๆมาให้ไม่ได้อย่างน้อยก็ดาวทองนี้ก็แล้วกันนะเอาไว้เนี่ย
คุณวีสาม
คุณมิจิรู้อุ้ยสูงกว่าผมอีก
รุ่นพี่เด็กผมเอาไปได้ไง
มันคนละชั้นกันนะเฟ้ย
ไอวีสามคิหลีเนี่ยขอให้เป็นสาวน่ารักก็พอแล้ว
โธ่อะไรกันเนี่ยแยกกันด้านด้าน
มีเมียไม่มีแกนะคาเมงไรเดอร์คราวหน้านี่แหละต้องฆ่าพวกแกให้ไล่เลยไม่ลอกแน่ละไม่ลอกเจ้าอุ้ยอุ้ยเชื่ออุ้ยอุ้ยมาแรงยุงมาแรงยุงมาแรงยุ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 งวายมาแรงยุงว้า ว้า
เดี๋ยวก่อนสิครับรุ่นพี่โธ่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยรุ่นพี่เป็นคนสั่งสอนผมเองไม่ใช่หรือไงอะฮะ ไม่ไปแล้ว เธอต้องเป็นแฟนผมนะครับรุ่นพี่เดี๋ยวก่อนสิครับอย่าทำอย่างนี้กับผมสิรุ่นพี่แย่งกันด้านๆได้ยังไงกันเนี่ยอะไรกันโธ่ เฮ้ยรุ่นพี่ เฮ้ยรุ่นพี่รอด้วยรอด้วย นี่แน่นี่แถมหน่อยดีกว่าอุ้ยเหม็นเหม็นเหม็นกลบฝังซะเลยนี่แน่นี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 ่อุ้ยสกปรกแฮะสะอาดละ
少しの勇気だけを握りしめて輝く時探しに行こう。迷いはもう砕き飛ばすよ。忘れかけた遠い思い出、世界中きらめいてた。どんな時も素直なままで信じていたいよ。